Progressive Movement claims it was slandered over donation disbursement. คณะก้าวหน้าอ้างว่าถูกใส่ร้ายเรื่องการเบิกจ่ายเงินบริจาค สวัสดีค่ะ Hi everybody, my name is Rosie and welcome to News Beeps. มีอยู่วันหนึ่งโรซี่ได้ยินน้องสองคนทดสอบภาษาอังกฤษกันโรซี่ชอบมากๆ คนแรกพูดมะม่วง อีกคนตอบ mango คนแรกพูดสีเหลือง อีกคนตอบ yellow รถกระบะ Vigo มีด อีโต ดารา Mario คนนี้โรซี่ชอบมากๆ เอฟ ซี พี่ Mario love love อย่างน้อยก็ทำให้น้องๆ ได้สนุกกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ News Beeps ของเราก็สนุกและได้ความรู้ไปติดตามเราเลยค่ะ จากข่าว Progressive Movement claims it was slandered over donation disbursement มีประโยคที่น่าสนใจนั่นก็คือ Altogether two hundred twenty-two thousand seven hundred eighty-three baht remains in Miss Panika's bank account and no funds have ever been withdrawn for personal use as alleged. ภาษาไทย ยอดเงินรวมทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม บาท ยังคงอยู่ในบัญชีธนาคารของคุณพานิกา และเงินไม่เคยถูกถอนออกไปเพื่อใช้ส่วนตัวตามที่ถูกกล่าวหา จากประโยคนี้ มีวลีที่น่าสนใจนั่นก็คือ no funds have ever been withdrawn ซึ่งแปลว่าเงินไม่เคยถอนออกมา โครงสร้างนี้เป็น present perfect เพราะว่าเรามีประธาน have หรือ has และคำกริยาช่องสาม ในประโยคนี้เราก็มีคำว่า ever เพราะเป็นประโยคปฏิเสธ no funds โรซี่ขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมประโยคที่โครงสร้างแบบนี้เดียวกันนะคะ Nobody has ever told me they love me. ไม่มีใครเคยบอกรักฉัน แต่โรซี่ชอบบอกรักคน Nothing like this has ever happened to us. เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน ต่อไปโรซี่จะสอนถึงวลีที่ใช้ present perfect เพื่อพูดถึงประสบการณ์ของเรา ประโยคต่อไปเราก็ต้องใช้คำว่า ever เพราะเราใช้พูดถึงครั้งแรกของเรา This is the first time that I've ever eaten sticky rice. ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันกินข้าวเหนียว แหมต้องมีส้มตำด้วยสิค่ะ ประโยคต่อไปเป็นประโยคคำถาม ซึ่งแปลว่าเคยมาก่อนไหม Have you ever been to Oxford before? คุณไปออกซฟอร์ดมาก่อนไหม บ้านเกิดโรซี่เอง Has she ever eaten fish and chips before? เขาเคยกิน fish and chips มาก่อนไหม แล้วต่อไปเรามีคำถามว่า Have they ever drunk beer before? พวกเขาเคยกินเบียร์มาก่อนไหมคะ ต่อไปเป็นประโยคบอกเล่าเพื่อเล่าประสบการณ์ของเรา น้องๆจะสังเกตว่าโรซี่ไม่ได้ใช้คำว่า ever. I have been to Taiwan. ฉันเคยไปไต้หวันมาก่อน เราไม่ได้บอกว่า I ever been to Taiwan ต้องเป็น I have been to Taiwan. She has ridden a horse before. เขาเคยขี่ม้ามาก่อน We have flown in a helicopter before. เราเคยนั่งเฮลิคอปเตอร์มาก่อน ประโยคต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธ I haven't ever broken my arm หรือ I haven't broken my arm ก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องใช้คำว่า ever ในประโยคนี้ ประโยคนี้ก็แปลว่า ฉันไม่เคยแขนหักมาก่อน He hasn't ever seen snow หรือ he hasn't seen snow ก็ได้ เขาไม่เคยเห็นหิมะตกมาก่อน They haven't ever played volleyball หรือ they haven't played volleyball ก็ได้ พวกเขาไม่เคยเล่นวอลเลย์บอลมาก่อน แล้วประโยคต่อไปก็เป็นประโยคปฏิเสธ แต่เราจะใช้คำว่า never ความหมายเหมือนกัน แต่รูปแบบต่างกัน I have never seen a ghost แปลว่าฉันไม่เคยเห็นผีมาก่อน และไม่อยากเห็นด้วยค่ะวู้โรซี่กลัวมาก ต่อไป We have never eaten sushi ซึ่งแปลว่าเราไม่เคยกินซูชิมาก่อน As for me, I've never eaten ส้มตำปูปลาร้า but ส้มตำไทยแม่ฟาดเรียบค่ะ ช่วงต่อไป Top Quote จาก Net Thaipbs World
Hey guys, it's Nat here. ช่วงนี้ถ้าใครกำลังท้อกับการเรียนหรือการงาน วันนี้นะคะพี่แนทก็มีคำคมดีๆ จากเอมมาวัตสันมาฝากกันค่ะ I don't want the fear of failure to stop me from doing what I really care about. I don't want the fear of failure to stop me from doing what I really care about. ฉันจะไม่ยอมให้ความกลัวที่จะล้มเหลวมาขัดขวางในการทำในสิ่งที่ฉันแคร์มากที่สุดค่ะ เพราะความล้มเหลวอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อจนเราไม่อยากทำต่อ จนทำให้เรารู้สึกกลัวที่จะล้มเหลวใช่ไหมคะ แต่เราก็ไม่ควรที่จะให้ความกลัวที่จะล้มเหลวมาขัดขวางเป้าหมายในชีวิตของเราค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณแคร์มากที่สุดไม่ใช่หรอคะ เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ล้วนผ่านความล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้นค่ะ ฉะนั้นอย่ากลัวที่จะล้มแล้วลุกขึ้นใหม่นะคะ
พี่ติ๊บคะ หนูเคยไปดูหนังเรื่อง The Avengers ค่ะ เขาพูดว่า I love you three thousand ค่ะ แปลว่าอะไรเหรอคะ
จริง ๆ เป็นประโยคที่คนพูดถึงเยอะมากเลยนะครับผมกับคำว่า I love you three thousand จาก Avenger Endgame คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ลูกสาวของโทนี่สตาร์กนะครับมอร์แกนได้บอกกับพ่อก่อนที่จะนอนนั่นเองว่า I love you three thousand เรียกได้ว่าเป็นการเกทับกันว่าใครรักใครมากกว่า เพราะก่อนนอนเนี่ยโทนี่สตาร์กได้บอกลูกสาวมอร์แกนว่า I love you tons ซึ่งแปลว่าพ่อรักลูกเป็นตันๆเลยนะ หนึ่ง ตันนะครับผม หนัก สองพันสองร้อย ปอนด์ ลูกสาวก็เลยเกทับไปว่า I love you three thousand เกทับไปที่ สามพัน ปอนด์เลย นอกจาก I love you three thousand แล้วนะครับผม นี่คำนี้เลย I'm so crazy about you ฉันคลั่งไคล้คุณมากเลยแบบเฮ้ยเราเป็นแฟนคลับนักร้องคนนี้รักนักร้องคนนี้มากเลยอะไรอย่างนี้ I can't live without you ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ ก็คือการบอกรักใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไม่รักเนี่ย จะอยากอยู่ด้วยไหมจริงไหมจริงไหม I want to spend the rest of my life with you ฉันต้องการที่จะใช้ทั้งหมดของชีวิตที่เหลือของฉันเนี่ยกับคุณ ส่วนตอนนี้พี่ก็อยากจะบอกรักน้องนกตัวนี้มากเลยนะครับ I love you three thousand เพราะนกตัวหนักมากเลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็ดูเหมือนพี่จะหนักกว่านกอีกเนอะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกัน next clip with Ask Tiff and see you next clip.
Before we go, if you have any questions about English language, don't forget to send a clip to Khun Tif and he may answer your question on this show. Also, if you could all scan the Q R code to my right and then answer a few questions, you will have an opportunity to win a prize. That's everything for today. See you again tomorrow at the same time. ทาง A L T V ช่องสี่ ทีวีเรียนสนุก สวัสดีค่ะ